สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้อ้อปั่นจักรยานมา ดูเห็ดข้างแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังโตเลยนะคะ มีรอยคนเก็บด้วยนะคะ ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เห็ดมันปู ฟินแลนด์นะคะ นี่ค่ะรอยคนเก็บเล็กๆนี่ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ เล็กๆนี่ใช่นะคะเนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะ เห็ดมันปู ถ้าเขาเคยขึ้นตรงไหน เขาจะขึ้นตรงนั้นนะคะ ดอกยังเล็กอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ น่าจะเก็บไม่ทันเขานะคะว่ามาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอีตรงที่เคยเห็น เขามีรอยคนเก็บแล้วค่ะ ตรงนี้มันเป็นที่ชื้นนะคะ มันเป็น แม่น้ำ เป็นทะเลสาบ โอยายาโรวีค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ยัง เล็กๆอยู่เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเมาค่ะ สวยด้วยนะคะ เห็ดเมา อยู่ข้างเห็ดกินได้ด้วยค่ะ เล็กๆนี่ก็ใช่นะคะ น่ารักน่ารัก เขาเริ่มออกค่ะ ยังไม่ ใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่กลุ่มหนึ่งค่ะ อยู่ในป่าหญ้านะคะ แล้ววันนี้ก็ลมแรงด้วยนะคะ ให้ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังออก ยังไม่โตเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อจะพามาดูอีกกลุ่มนึง นี่ค่ะ เขาจะออกประมาณนี้นะคะ เล็กๆเหมือนเห็ดมันปูบ้านเราค่ะ เพราะว่าอ้อ เคยไปเก็บเห็ดมันปูที่ บ้านเรานะคะ ดอกเล็กๆกว่านี้แหละค่ะ อันนี้เขายังไม่โตเต็มที่นะคะ ดอกเขาใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบตรงนี้ก็ใช่นะคะ เล็กๆ น่าจะไม่ทันเขานะคะ ถ้าว่าเขาโตแล้ว นะคะอ้อเอาจักรยานมาค่ะ ปั่นมากับแฟนสองคน ลมท่าจะแรงค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกที่นึง ใกล้ๆตรงนี้ เหมือนอ้อเห็นสีเหลืองๆ นี่ค่ะ เล็กๆนะคะกำลังออก นี่ค่ะดอกนี้ก็ดอกเล็ก น่ารักเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอาเห็ดเหลืองที่กำลังออกมาฝากทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ